สวัสดีครับผมปุ้ย Mr. Puy นะครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับก็อยากจะมาทำคลิปขอบคุณนะครับทุกคนที่ติดตามนะครับจนตอนนี้ก็ในเพจก็มีผู้ติดตามถึง ห้าหมื่น คนแล้วนะครับผมแล้วก็อีกไม่นานนะครับใน YouTube ก็จะครบ หนึ่งพัน คนนะครับก็อยากจะมาทำคลิปขอบคุณนะครับวันนี้ก็จะพาทุกคนมาร่วมบุญด้วยกันนะครับโดยการที่ผมนะจะไปซ่อมพัดลมที่วัดบนเขานะครับผมจะไปเช็คพัดลมให้พระนะครับว่ามีตัวไหนที่จะพอซ่อมได้บ้างนะครับผมตามผมขึ้นไปดูบนยอดเขากันเลยครับผมไปไปเลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ทางขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปจอดรถที่ ตรง ลานจอดรถด้านล่างนะครับแล้วต้องเดินขึ้นไปอีกนะครับข้างบน โอเคครับเดี๋ยวเรามาเอากระเป๋า เอากล่องเครื่องมือขึ้นไปด้วยนะครับพอดีซื้อน้ำมาด้วยก็จะแบกขึ้นไปด้วยเลยจะได้ไม่เสียเวลาเอาน้ำไปทำบุญบนยอดเขาด้วย เอาทำไม มี เจ้าถิ่นมาต้อนรับนะครับ ตากล้องพอดีเลยเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราเดินนี่ครับทางขึ้นบนเขานะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนเขาเอาน้ำไปถวายบนเขาด้วยแล้วก็ ไปเช็คพัดลมว่าตัวไหน ไปเช็คพัดลมว่าตัวไหนที่พอจะซ่อมได้นะครับเดี๋ยวตามผมขึ้นไปบนเขาเลยไป มีเจ้าถิ่นรอแล้ว กัดไหม ทางยังอีกยาวไกลนะ ยังยังอีก แค่นั้นแหละ โอ้ยยุงกัด ยุงน้ำมด โอ้ยุงเยอะมากนะครับทุกคน ยุงตัวใหญ่ๆครับเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปอีกนะอีกอีกไกลอยู่ครับยุงก็เยอะรีบเดินนะครับ รีบเดินเลย ออกออกกำลังกายไปในตัวครับ <laughs> ช่วงนี้ลดพุงนะครับร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงอ้วนจัดต้องต้องต้องลดน้ำหนักแล้วครับตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ชันที่สุดแล้วเดี๋ยวต้องเดินเดิน เฮ้ยไม่ใช่มันจะมีชันกว่านี้อีก อันนี้แค่ชันระดับสองนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูดูที่ชันอันดับหนึ่งนะ ยังอยู่อีกชั้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวเดินตามมาเลย ตอนนี้ น่าจะครึ่งทางได้แล้วนะมา มาตากล้องมาแล้วยุงกัดแขนแล้วนะ ตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาสักพักใหญ่ๆแล้วครับผมก็ น่าจะเกินครึ่งทางแล้วครับตอนนี้ก็จึงถึงขยัก เนินอีกเนินหนึ่งแล้วยังมีอีกน่าจะอีกเนินหนึ่งนะครับ พ้นเนินนี้ไปแล้วก็จะเจอแบบชันๆกว่านี้อีกเนินหนึ่งไปเดี๋ยวเราขึ้นกันเลยดีกว่าตอนนี้ยุงเยอะมากครับยุงกัด คันไปหมดละ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันครับ ตอนนี้เราก็มาถึงทางแยกแล้วครับ ทางนี้จะเป็นทางไป ผาหินโยกนะครับเป็นจุดชมวิวนะครับเป็นเป็นจุดท่องเที่ยวประจำ ชุมชนของที่นี่นะครับผมเดี๋ยวขากลับลงมาจากข้างบน ผมจะพาแวะลงมาดูนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่ลานเขาพรหมโพธิสัตว์นะครับอยู่ข้างบนนะ เป็นลานปฏิบัติธรรมนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปซ่อมพัดลมหรือไปเช็คพัดลมข้างบนนะครับว่าตัวไหนจะพอซ่อมได้ไหมแต่ตอนนี้คันมากเลยครับยุงกัดไปดีกว่า สบายสบาย โอเคตอนนี้เรามาถึงแล้วครับข้างบน เราไปดูกันครับ น้ำให้
ไม่ชีเห็นไม่ชีเพิ่นเนี่ย
นี่ไงก็ น้ำมาถวายครับ
ตั้งไว้ตรงนู้นเลย
ตรงไหนครับหน้านี่ใช่ไหมครับ เดี๋ยว เดี๋ยวพักเหนื่อยก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยค่อยถามว่ามีพัดลมที่ต้อง ซ่อมไหมตรงไหนพระพระอยู่ไหนนั่นไงแค่นั่งกันใช่ไหม ไป ว่าจะมาซ่อม <laughs> เออ
เออเป็นหยัง
ไม่เป็นไรนะครับไม่
ทีหลังก็ได้เดี๋ยวสิหาไปให้
ครับ น่าเสียดายครับพอดีขึ้นไปถามแล้วพระท่านบอกว่าเพิ่งจะขายเก็บขายไปนะครับพัดลมก็เลยไม่ได้มาซ่อมครับโอกาสหน้าครับพระท่านบอกว่าเดี๋ยวจะเก็บไว้ให้นะแต่ก็ไม่เป็นไรแล้วเราก็ได้ถือแบกน้ำขึ้นมาทำบุญแล้วล่ะ ท่านบนนะที่ลานปฏิบัติธรรม ก็ สาธุบุญทุกท่านนะครับขอให้ผลบุญครั้งนี้ก็ให้ ไปสู่ ผู้ติดตามทุกท่านนะครับทั้ง ห้าหมื่น ท่านใน Facebook แล้วก็อีก เก้าร้อย กว่าท่านนะครับ ที่จะถึงพันท่านอยู่ใน YouTube ด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ที่นี่จุดชมวิวนะครับ จุดท่องเที่ยวประจำชุมชนของเรานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น วิวสวยๆนะครับ เห็นไหมครับดูครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณ ด้านซ้ายจะเป็นอ่างเก็บน้ำใช่ไหมตรงนี้นะครับจะเป็นอ่างเก็บน้ำ ก็โอเค เอาไว้คราวหน้าคงจะไม่ผิดหวังแล้วครับ เพราะว่าพระท่านบอกว่าเก็บไว้ให้ซ่อมครับผม ยังไงถ้า ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพร้อมกับรูปกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ